สวัสดีค่ะ ฟอร์ดโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รถแต่งคันนี้รุ่นนี้บอกเลยว่าแจ่มแจ้งมากๆเลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการความหล่อและพร้อมใช้งาน พร้อมขับลุย พร้อมบรรทุกต้องคันนี้เลยค่ะ Ford Next Gen Ranger คันนี้ค่ะ Cab เอ็กซ์ แอล Plus สีน้ำเงินคันนี้ค่ะ แต่งรอรอพร้อมลุย พร้อมบรรทุกไปทุกเส้นทางกันเลยนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ปุ้มปุ้ยจะพาชมกันนะคะ ชมกันให้จบคลิปรีวิวนี้เลยนะคะ รับรองว่าท่านต้องถูกอกถูกใจกันค่ะสำหรับด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าโดดเด่นแบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าสไตล์ Raptor ค่ะ โลโก้ฟอร์ดนะคะ คันนี้ก็เลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัดดำแบบนี้เลยค่ะ ครอบกันมาแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะ ก็แต่งครอบไฟหน้าแบบนี้สีดำนะคะ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์และไฟตัว C แบบวิ่งแบบนี้เลยค่ะ หล่อจริงๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าก็สวย สุดๆเลยค่ะ และสกู๊ปด้านบนนะคะ ทรงฟิตแบบนี้ค่ะ สีน้ำเงินตัดดำ สัญลักษณ์ก็สามารถเลือกกันได้สำหรับคันนี้ก็เป็นพี่แรดของเราค่ะ นี่เท่ๆกันแบบนี้เลยนะคะ แค่ด้านหน้าของเขาก็หล่อจัดเต็มกันแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ และยังไม่พอนะคะ ไฟตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะสำหรับไฟหรี่ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ เลือกสีไฟกันได้ด้วยนะคะ มาชมด้านข้างกันเลยนะคะสำหรับด้านข้างของเขานี่เลยค่ะแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะคะของแวมไพร์ค่ะ สีดำตัดแดงน็อตล้อสีโครเมียมแบบนี้ค่ะ และจัดทรงพร้อมยางพร้อมลุยแบบนี้นะคะ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ บอกเลยว่าจัดทรงให้หล่อพร้อมลุยพร้อมบรรทุกหนักมากๆเลยนะคะ เพราะตัวยางเนี่ยเราเน้นยางหนาลายดอกสวยๆแบบนี้ค่ะ พร้อมลุยไปทุกเส้นทางเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แล้วเราก็แต่งคิ้วล้อให้ด้วยนะคันนี้เนี่ยเป็นคิ้วล้อสีดำเงาแบบนี้ก็เลยค่ะ แมทกันมากๆจัดทรงกันให้แบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างของเขาค่ะก็ด้านบนนะคะ เราใส่ราวหลังคาสีดำนะคะคันนี้บอกเลยว่าเป็นทีมน้ำเงินดำแดงแบบนี้นะคะ ก็เลือกสีดำให้คุณลูกค้าเหมือนรุ่นท็อปกันเลยค่ะ คิ้วกันศาสตร์รอบคันแบบนี้สีดำค่ะ ฟิล์มคันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีเลยนะคะ ความเข้มก็เลือกกันได้เลยค่ะ มือจับกันรอยสีดำตัดแดงแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ค่ะ ก็คันนี้สามารถที่จะเลือก graphic design ออกแบบให้ได้ถึงใจแน่นอนค่ะ คันนี้ก็สติกเกอร์ Ranger นะคะ กราฟิกสีเทาแบบนี้ค่ะ แล้วก็แต่งกันให้รอบคันกันเลยค่ะ นะคะต่อมาเลยค่ะโอ้โหนะคะ อันนี้เนี่ยต้องถูกใจสำหรับสายลุยสายบรรทุกหนักค่ะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยคอก Outlander แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะคะ พร้อมที่จะลุยเข้าไร่เข้าสวนกันเลยค่ะนี่นะคะ บอกเลยว่าสวยและทนทานมากๆสำหรับ Outlander ของเขาเลยนะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าท่านไหนนะคะ อยากจะขับหล่อๆด้วยนะคะ อยากบรรทุกหนักเข้าไร่เข้ากรุง อยากขับไปเที่ยวพร้อมจบนะคะ ในการแต่งแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวคอกเนี่ยไม่เชยไม่เอานะคะเราแบบอินเทรนเราแบบล้ำสมัยมากๆค่ะสำหรับตัวคอก Outlander แบบนี้ค่ะ แบบสวยถึงใจมากๆค่ะ ก็ถ้าชอบแต่งสไตล์นี้ก็แคปรีวิวนะคะ ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้ทุกช่องทางกันเลยค่ะ ส่วนด้านท้ายของเขาค่ะก็สติกเกอร์ค่ะลายกราฟิก แล้วก็แต่งจัดเต็มกันให้แบบนี้ค่ะ ออกแบบกันให้ถึงใจกันเลยค่ะ สัญลักษณ์อะคริลิก Ranger สีแดงค่ะ บอกแล้วคันนี้เราเป็นตรีมน้ำเงินแดงดำค่ะ ส่วนด้านล่างค่ะก็นะคะสายบรรทุกหนักสายลุยนะคะเราก็ต้องมีให้นะคะ กันชนท้ายเหล็ก Outlander นะคะก็มีห่วงลากจูงค่ะ แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงกันเลยนะคะ แล้วก็มีไฟด้านหลังให้ด้วยพร้อมลุยไปทุกเส้นทางแบบนี้เลยค่ะ และยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ อันนี้แค่เพียงรอบนอกนะคะเขาก็หล่อนะคะหล่อครบจบที่คันนี้จบที่ปุ้มปุ้ยแต่งให้นะคะนี่เลยนะคะ แล้วก็ภายในของเขาเนี่ยก็ยังหล่อนะคะ เดี๋ยวปุ้มปุ้ยพาชมกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับภายในค่ะ เราก็แต่งจัดเต็มกันเลยนะคะนี่นะคะ ตัวเบาะนะคะปุ้มปุ้ยก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะ สีส้มอิฐแบบนี้พรีเมียมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงหัวหมอนด้านบนเนี่ยก็ปัก Next Gen สีแดงเท่ๆแบบนี้ด้วยเลยนะคะ ส่วนเบาะแคปนะคะปุ้มปุ้ยก็ เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ด้วยค่ะ ก็จะได้เข้ากันทั้งคันกันเลยค่ะ แผงคอนโซลด้านข้างค่ะ เราก็ต้องแต่งให้ด้วยนะคะ จะได้เข้ากันทั้งคันกันเลยนะคะ เป็นตัวหนังสีเดียวกันหมดเลยนะคะ และยังไม่พอเพียงแค่นี้ค่ะ เรามี scuff plate ให้ด้วยค่ะ แล้วก็ติดยาวกันให้ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือ เสริมความหล่อแล้วก็ยังกันรอยได้อย่างดีค่ะ เป็น scuff plate Ranger นะคะ ผ้ายางค่ะเราก็เป็นผ้ายางลายกระดุมอย่างดีค่ะปูเต็มคันให้กันเลยนะคะภายในของเราก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดให้ด้วยนะคะรับรองว่าออกรถกับปุ้มปุ้ยค่ะได้ความปลอดภัยงานกิฟงานเนี้ยบแน่นอนค่ะบอกแล้วว่าสำหรับ Next Gen Ranger คันนี้ค่ะเราก็แต่งจัดเต็มนะคะให้ทั้งภายนอกรอบคันแล้วก็ภายในกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะ Ford Next Gen Ranger Cab เอ็กซ์ แอล Plus จัดเต็มทั้งภายนอกภายในกันเลยนะคะและสามารถที่จะแต่งได้ทุกรุ่นทุกสไตล์ค่ะไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูหรือแคปหรือ Everest พี่ใหญ่ของเราค่ะถ้าชอบแต่งสไตล์ไหนนะคะเลือกที่ใช่เลือกให้ถึงใจเลือกตามสไตล์คุณเลยค่ะบอกปุ้มปุ้ยได้เลยว่าต้องการที่จะจัดแต่งแบบไหนสไตล์อะไรค่ะปุ้มปุ้ยก็จะออกแบบให้คุณเจ้าของรถนะคะได้เลือกกันก่อนว่าชอบไม่ชอบยังไงค่ะแล้วปุ้มปุ้ยก็จะมาแต่งที่รถจริงให้ค่ะเราจะสเก็ตตัวอย่างให้ชมก่อนเลยนะคะว่าแบบนี้ชอบไหมแบบนี้ชอบไหมแล้วก็ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะก็เลือกกันได้เลยค่ะฝากนะคะติดตามในช่อง YouTube Ford โปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะคะติดตามและเป็นกำลังใจให้ปุ้มปุ้ยด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะแฟนเพจ Facebook Ford โปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะก็คอมเมนต์หาปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยค่ะอีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok ปุ้ยขายรถค่ะก็จะลงข้อมูลในการจัดแต่งรถทุกรุ่นโปรโมชั่นพิเศษจัดเต็มนะคะแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลได้เพราะปุ้มปุ้ยก็ลงข้อมูลอัปเดตให้นะคะว่าแต่ละเดือนมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆมาให้ชมกันนะคะและคันนี้ถ้าต้องการจัดแต่งแบบนี้นะคะก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลยค่ะตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นส่วนลด หนึ่งแสน บาทค่ะโปรโมชั่นฟรีดาวก็มีค่ะโปรโมชั่นจัดแต่งจัดเต็มแบบนี้ก็มีค่ะสามารถทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลยว่าต้องการโปรโมชั่นแบบไหนรับรองว่าจะดูแลเป็นอย่างดีทั้งก่อนออกรถและหลังรับรถดูแลเหมือนครอบครัวเดียวกันค่ะทุกชิ้นงานปุ้มปุ้ยตรวจสอบตรวจเช็คและมีช่างผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการนะคะติดตั้งที่โชว์รูมให้เลยค่ะและปุ้มปุ้ยก็ตรวจสอบให้อีกหนึ่งรอบด้วยค่ะดูแลเหมือนรถปุ้มปุ้ยเองเลยนะคะถ้าไม่กิฟไม่เนี้ยบปุ้มปุ้ยไม่ให้ออกจากโชว์รูมเลยค่ะเพราะเราดูแลรายละเอียดทุกขั้นตอนค่ะย้ำเลยนะคะเราเน้นงานดีงานมีคุณภาพนะคะดูแลกันไปยาวๆกันเลยค่ะพร้อมดูแลคันต่อๆกันไปด้วยค่ะปุ้มปุ้ยขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะถ้าชอบแบบนี้แคปรีวิวแคปคลิปนี้หาปุ้มปุ้ยได้เลยว่าจะแต่งอะไรบ้างสามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าจะแต่งส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนไหนนะคะก็บอกกันได้เลยค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ